สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับฟ้าใสพาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับเรามา รีวิว การขับรถกับคันนี้นะครับ Proton รถนอกกระแส Proton EXORA เจ็ดที่นั่งนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะ นี่ครับ ด้านหลังนี่พับเบาะได้ยาวๆเลยนะฮะ ด้านหลังนี่พับเบาะได้ยาวๆนะครับ เราก็จะขับไปต่างจังหวัดกันนะครับ รถ Proton นี่เป็นรถนอกกระแสนะครับ ราคา ไม่แพง ราคาไม่แรงนะครับ รถหนาแน่นมาก หน้าหมู่บ้านนะครับ หน้าหมู่บ้านบัวทอง คันนี้นะครับ ตรง หน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ รถคันนี้ก็ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ใช้งานคุ้มมาก ตอนนี้ สองแสน กิโล ไม่เคยซ่อมหนักเลยนะ ก็จะมีซ่อม ตามอายุงานนะครับ ก็จะมี เปลี่ยนสายพาน timing เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ ท่อ ท่ออะไร ท่อน้ำหลังเครื่องนะครับ จะเป็นจุดอ่อนเลยนะครับ ท่อน้ำหลังเครื่องรั่วนะครับ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนยาง เปลี่ยนอะไรก็ เปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับ ขับดี ขับนิ่มนะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างแบบนิ่มนวลมากนะฮะ หน้าปัดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วางโทรศัพท์สองอันเลย วิทยุ ติดเครื่องมาจะเป็นวิทยุแคเรียนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว ขับกันสนุกนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กินน้ำมันไหมกินครับ โปรตอนนี้กินน้ำมันมากนะ ติดแก๊สนะครับของเราติดแก๊ส ใช้งานได้ยาวๆนะครับติด เราติดแก๊สมาตั้งแต่ ออกมาเลยนะ ปี สองพันสิบเอ็ด ตอนนี้ก็เป็นสิบปีถังแก๊สหมดอายุแล้ว ก็ต่อถังแก๊สโดย วิศวะนะครับ ต่อได้อีกไปเรื่อยๆนะฮะ เวลาตรวจสภาพ รถนอกกระแสที่คือแบบดีมากนะครับบอกเลยว่าดีมาก ใครได้ลองขับนี่ติดใจเลยครับเพราะห้องรถห้องโดยสารแบบใหญ่มากนะครับ ขนมอไซค์ได้เลยนะ เราชอบขับรถนอกกระแส เราไปต่างจังหวัดทีนะครับอ่าออกภาคอีสานนี่ ไม่เคยดับเครื่องยนต์นะครับ ติดตลอดนะครับเพราะว่าจะมีคนอยู่ข้างในรถตลอดนะ เปิดแอร์อยู่ในรถ ยาวๆ ครับขับ แบบ นิ่งๆครับ อ่ารถนี่ ช่วงล่างนี่ นิ่มมากนะ ทั้งนิ่มทั้งนิ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรา อ่าว่างๆนะครับเรามารีวิวรถกันนะ อ่าวันนี้ก็ มาพูด พอหอมปากหอมคอไม่มีอะไรนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ